ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າທຸກຄົນ. ນີ້ກະແຈ້ງແລ້ວ ນີ້ກະ 6 ໂມງ ຮອດ 7 ໂມງແລ້ວ. ຕື່ນເຫິງເຕີບແລ້ວເນາະ. ຕື່ນມາພໍດີອີ່ພໍ່ກະໜຶ້ງເຂົ້າ ນີ້ເຂົ້າກະໜຶ້ງສຸກລະ.
ບໍ່ໄດ້ໄປຍິງຢູ່ດອກໄມ້ເລີຍ ເອົາໂຫດມາລະ.
ມາກ່ອນນີ້ເຮົາມານະ ໜຶ້ງເສື້ອອັນນັ້ນ ໜຶ້ງເສື້ອກະບັງ ເຮັດລາມເອົາ. ມາບັດນີ້ເຮົາໂຫດເອົາອັນໝໍ້ໜຶ້ງມາແລ້ວທຸກຄົນ. ກຳລັງຊິໄປອັນລ້າງໜ້າທຸກຄົນ. ນອນຄືນນີ້ ສະເປງໜີບທຸກຄົນ ມັນກຣີດເດ້ຈ້ະ. ພໍດີໂຫຂ້ອຍເພິ່ນອັນຕຳກັບຊາວ ແລ້ວກະສະເປງປິ່ນຫຼັງມາ ແລ້ວກະມັນໜີບເຮົາກັບຊາວເລີຍ ຫາຍໃຈກະບໍ່ອອກ. ນີ້ທຸກຄົນ ບ່ອນນອນເຮົາກະຜ້າມຸ້ງເພື່ອສີ່ຫ້າຄົນນະ ນອນນີ້ໝົດ ນອນນຳດຽວນີ້ໝົດ ນອນລົດໄຖໝົດນະ. ຂ້ອຍລະນອນບ່ອນນີ້ ນອນບ່ອນນີ້ນີ້ ຕິດກັບພະລານເລີຍ. ພໍດີສະເປງປິ່ນຫຼັງມາ ແລ້ວກະໜີບເຮົາກັບພະລານເລີຍ.
ແຕ່ນີ້ມັນເປັນ
ນີ້ທຸກຄົນ ເຮົາກະກຳລັງຊິໄປລ້າງໜ້າ ໄປກັບສະເປງ.
ມັນກໍໄດ້ແຕ່ຜູ້ດຽວ ມັນກໍໄດ້ແຕ່ຜູ້ດຽວ. ເຮົາບາກເລີຍ ປະຊິມາກ ນອນແບບປະສົບການນອນປ່າ. ຍັບໄປເລີຍ ຍັບໄປໄດ້ ຍັບໄປອີກເລີຍ ນ້ອງຢາກປີນ.
ແລ້ວລະທຸກຄົນ ອູ້ ນ້ຳໂຄດເຢັນ. ນີ້ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກະອາບນ້ຳແດ່ ອາບນ້ຳລະ ລ້າງໜ້າລ້າງຕາແລ້ວຮຽບຮ້ອຍລະ. ລ້າງກະບໍ່ຄືລ້າງຢູ່ບ້ານລະທຸກຄົນ ເຮົາກະລ້າງຕາມທີ່ ຕາມມີຕາມເກີດເນາະ. ບໍ່ໄດ້ອາບນ້ຳເລີຍ ເພາະວ່າມັນໜາວ ນ້ຳໂຄດເຢັນເລີຍ. ນີ້ທຸກຄົນ ຕົ້ມໝີ່ອີກແລ້ວ.
ມາປ່າກໍຕົ້ມໝີ່
ມາປ່າຍັງຄິດຮອດຕົ້ມໝີ່ຢູ່. ນີ້ແຫຼະຂອງແຊບ ທີ່ໝໍ້ຕົ້ມເຮົາກະ. ມາທຸກຄົນ ມາກິນເຂົ້າເຊົ້າ. ຖ້າໄດ້ໄປຢາມອັນນັ້ນເຮົາຊ້ຳ
ມາເອົາຜັກແລ້ວ
ມາກິນເຂົ້າກ່ອນ ຢາກກິນເຂົ້າ. ຕົ້ມໝີ່ຄືເກົ່າທຸກຄົນ.
ເທື່ອນີ້ຕົ້ມໝີ່ຍຳໆ.
ໄດ້ລະມັ້ງ. ຜົນງານດີເດັ່ນ.
ตอนนี้เราก็กินข้าวอิ่มแล้วทุกคนกำลังสิลงไปยามมองยามเบ็ดแล้วก็ยามกะโหลพร้อม มั้ง
กระโรยำกระโรกระเร
<laughs> ยามเพื่อแล้วก็ไปยามแก๊บบ่พอยามกะโหลยามเพื่อแล้วก็
ไปก่อนเด้อ
แต่บอกเลาะมาดาน
มือ
ไปข้างหน้าพุทธไปเฮ
ไปก่อน
ของทรซักเลยทุกคนเครื่องนุ้งเครื่องเผือกก็ยังไม่ได้ซักเลยซักแต่เสื้อขาวกับซีนหวานนี่เราตื่นมาประมาณ5 โมง 6 โมงเราตื่นวานนี่นะแล้วก็เกมเครื่องลงไปเห็นซักเอาสิ้นกับเสื้อขาวลงไปซักแต่ยังไม่ได้ซักเครื่องนุ้งเลยซักเข้าสองตัวนะ
ได้คือปั่นปั่นปั่น
ได้ตู้ซักเครื่องได้เนาะ ปั่นปั่นปั่นเอาหันแล้ว
จ้างเขาว่ามีเงินบ่
นี่มีเงินจ้าง ไป ไปทุกคนลงไปยามมอง
คืนมาแล้ว
น้องรักจะได้ชูนี้นะ
อันเสื้อได้ค่ะเสื้อคลองนะ
แพร่ผ้ามันหักเลย
เอาไปป่ะแพง
อันนั้นไป ไม่เลย
ไปลงไปยามกัน บรรลุนเบิ่งคำเดียวทุกคนมาได้ปลาเย็นเฮา ที่เฮาเสื้อกะโหลนะ
เนาะเล็กเนาะ
นี่ทุกคนปลา นี่ปลาที่ถือมองทุกคน
ป่าพนะ
ปลาธรรมชาติเลย เอิ้นปลาคือว่าอันนี้นะ
ดำ
มีอันดำๆติดอยู่บนหางมันทุกคน อันนนเสื้อทงนี่บ่
อะไร
ถ้าเขาเอาคอมาก็เนาะ
เย้เดี๋ยว
ได้ละตัวที่สองได้ตัวละตัวละไปไป เออ <laughs> เกือบไม่ได้เนาะตัวนี้เนาะมาเด้อ นี่ทุกคนตัวที่สองเกือบไม่ได้ แกงบีห่อซื้อคนมันต่ำกับอันกอรู้ไหมแต่มันกระตกลงหัน ตัวที่สามตัวที่สาม
เอ้ยถามมาเลยอยาก
เอ้า
โอ้นี่ทุกคน
ปลาแซ่บเลยนี่ได้
มัน
ปลาแซ่บ
ลาบกินดิ
รับสูตรแซ่บ
ทุกคน <laughs> เฮาพาตื่ม
โอ้
แน่ท้องอีพอนะ
น้ำกามมาละป่าทั้งหมดเลย
ปลาติดอยู่หมองทุกคน ขึ้นมาปิดอะไรถึงคู่รู้ละ
มาแล้ว
มันเป็นปลา
โอ้ยต้องกินต้อง
เป็นจุดดำ
นี่นี่นี่มาเร็วมาเร็ว
ได้บอกกะโลนะ
มาเบิ่งดูล่ะ มาเฮ้ย เนี่ยเบิ่งกะโหลก่อนอ่ะถือนี่ โอ้ยสิดึงขึ้น
เป็นไร
เอาจับก่อน
โอ้ยเบิ้ง
เอ้ยเบิ่งเอ้ยเบิ่งก็มันมี
บนนะ มันมีกุ้ง
มีแต่กุ้ง
โอ้มีกุ้งตัวใหญ่นี่
นี่ทุกคน ปลา
เออมี
อ่ะจับจับอันนี้เอาสิเทกุ้ง
เยอะมันน้อยเยอะมันโบราณ
ลง โอ้ กุ้งโหยนี่
ได้ปลาเย็นทุกคน
นี่นี่
มีกล้ามทุกคน
เฮ้ย
นี่เองกุ้งมีกล้าม เห็นบ่
เห็นกุ้งกล้าม มันตัวใหญ่
ตับตับตับ
แบบตัวนี้แม่มันเยอะที่สุด
เบิ่งด่านที่สองด่านที่สอง
กุ้งเต้นบ่มันเป็นกล้ามเออ เป็นกุ้ง
เอาขึ้นมาเบิ่งเนาะ
กุ้งกุ้ง
ทะลุมืออีอันที่สองทุกคนมันละได้บ่
ได้กันเลย
มีแต่กุ้ง
มีบ่นอน
มาทื่อ
บ่ดื้อ
ยังได้กุ้งนี่ได้ทำไมเนาะ
มา
มาเบิ้ง
บ่บ่
เอาขายเบิ้ง มาพี่มาพี่ทางนี้ มันทางนี้นะ
เอาไว้สิ
โอ้ย
มันเป็นขาดละอันนี้เนาะอันนี้ เดี๋ยวนะ
มีเพื่อนนี่มีกุ้ง
มันมี
มี มีได้ปลาเย็นได้แต่กุ้งทุกคน
โอ้ตัวนี้แห้งหลาย
อ๋อตัวนี้เหยอะกับหมู
มีกามอีก
เป็นสีดำทุกคน กุ้งนี่นะ
กุ้งโห้ยสีดำได้
ข้าเป็นกุ้ง
เอาละห้าไว้แบบนี้
นี่
บ่อย่ายามอีก
คือเก็ตมันนะยันไปขี้กับตัว ตกเลยเนาะเออลงจะเจอแน่ ปีนปรับลงไกลซื้อ
ยังคนนี้บ่ ยังคนนี้หว่ะปลานะ
พี่เลือก็แม่อันเขาเสื้อกุ้งแบบโดยเฉพาะนะแม่อันที่เขาสาร เอามาซื้อนี่แต่ละได้
โอ้ตัวนี้ตัวนี้ เนี่ยปลาเพื่อนนี่แม่ เนี่ยคือปลากินหญ้านี่นะ ปลากินหญ้าพวก
ปลาสูตรปลาสูตรตัวใหญ่
เงี้ยว ไปเงี้ยวก่อน
ไม้แห้วไม้ผล
นี่ทุกคน
นี่นี่
เยอะนึงตัวนี้เยอะกว่าหมูมันยาวผม
อยากให้เจอได้ผู้เจอได้เห็นกระชนมันนะ
ปลาถือมองก็ได้หลายเติบ
พี่ประตูขึ้นไงก็ติด
มาแล้วมาแล้วมา
มันปลาถือเบ็ด โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว เบ็ดฮักพอ เบ็ดฮักอันนึง
โอ้นี่นี่นี่ โอ้
ปลา ทำไปเสื้อตาม
เอ้ยยังไม่ตาย
นี่ก็ไม่น่า เซ่ละ
ปิงปรากฏเด้
เพราะถ้ามันมีชื่อเบสแล้วมันจะชื่อนั่นน่ะ
ไม้ประกอบนี่ก็ไม่แห่ป่ะ
เหนียวไอ้น้องไม้ก็
เป็นป้องนะไม้เลย
อยู่ปลากูด
บีจะขาดไม้ก็ โอ้
เอาขึ้น ปิด
ทุกคนพอสิมาปิดอันเอาปลาเอาแต่เบ็ด นี่ ปลากดทุกคน เราก็ต้องระวังนะย่างเงี้ยมันปัก ตัวแรก
ตัวแรกที่ถึกเบส
ย่างเงี้ยมันปักเลย
หักเฮงมันออกก่อน
เฮ้ยเฮ้ยมันห้อง
บ้า
มา นี่ทุกคน ตัวโย่เติบเลยทุกคน
เอ้ยปลาให้มากินนี่อะไรมันแบบชิ้นมันแบบยาวๆดิ
มันไหนนะปะนั้นเอาป่าในงานตาย
แซ่บเพราะนั้นปลาอยากกินนะ เอาไปปิ้งให้แซ่บ
ปิ้งปิ้งมันๆแซ่บ
บ่ปิ้งแบบชิ้นแบบ
นี่เบิ่งกุ้งดิ นี่เบิ่งป่า
เฮ้ยจะถึงเองดิ
ถึกแล้วตัวนะ เบิ่งก่อน
เจ็บบ่ฮัน
โอ้อีแม่คือจ้าหน้าในห้อง
นี่ทุกคน ผลงาน ห้วยอันนี้กะ ได้หลาย
เก็ต
คน ปลาเสริมไปมาไปพอมาตัวยามเบ็ดกินได้ปลาเสริม3ตัว
อันนั่นอัน
ถือเบ็ดนะได้แต่สี่หลางเขานะเบ็ดบักลายอัน
โอ้กามเหละหนึ่งกุ้งก็ได้
ได้ปลา4ตัวถือเบ็ดนะ
ปลาเสริมนี่ปิ้งกินได้ไหมเนาะ
ปลาเสริม 3แล้วก็ปลากด1
นี่มากูนะเอาเบิ่งนี่
อันถือเบ็ดนะถือสี่ตัวมันเป็นเนื้ออ่อนๆมีจ้ำเม็ดปานดำๆ
เอา โอ้นี่ทุกคนปลาไปหลายเติบเลยตัวนักเติบคู่นะมึงนู้
แม่มันตัวใหญ่นี่แม่
หน้าปลานะทุกคนได้บักลายนึง
ยังไม่ตาย
ดินปลาเอ้ามันก็ ทุกตัวนะมีอัน
จุดปาด
มีป่าน
เดี๋ยวนี้ก็เยอะก็มั่ว กุ้ง
อ่ะเมื่อรถ สรุปก็คือทุกคนปลาเยี่ยมแม่จากตัวเลยได้แต่อันกุ้งเนาะถืออันกะโหลกะ
กุ้งกระป๋า
บัดนี้เราก็สิไปหายามกระแลบบัดนี้ก็ โอ้คันตา
ได้อยู่แล้ว
เริ่มละทุกคน
ได้ตัวหนึ่ง
เจ็บหูทุกคน
สองตัวก็ได้นะ
โอ้ย ห้องคือป้าเฮามาปิ้งปลา ปิ้งหมดน
เขาสัมผัสได้เกล็ดนะมันได้นะ
ไปลุ้นเบิ่งนำเดียวทุกคนว่ามันละได้บ่กระแลบ
นักกัน
ว่ามันละถือพี่ละกระแลบมันละได้หนูหรือได้กระแตหรือว่าบีได้ไปเลย เสิร์ฟหวานเขาก็เสิร์ฟแบบที่ๆเดียวเลยเนาะเพราะว่ายันมันอันนั้น ยันแบบยันมันหลงยันบีจื้อบนเฮาเสิร์ฟนะ สายแล้วตอนนี้ก็ แม่น8-9 โมงแล้วบ่
นี่เรือป่า เอาไปเลี้ยงป่าก็ได้
ถ้าลุ้นเบิ่งนำเดียวทุกคน ว่ามันละได้หรือบ่ เริ่มเอายากตอนนี้นะแบบคือแบบลีมันพันเดียวทุกคน พ่อมกคนนะ
โอ๊ยมาเยอะหมดละ
พ่อมกมันบ่
จี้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  จี้
แต่ทุกคน เรากำลังสิพยายามกระแลบตอนนี้
คืนนี้จะ
จักจื้อหรือว่าบ่เท่าอันนั้นกะ บ่เท่าอัน ว่างกระแลบไว้นั่นดิ จะมันอยู่บ่เลยเด้อเนาะ พ่อกระเบี้ยวจื้อบ่ได้จะเข้าไว้อยู่ทางเลิกก็
อยู่แถวนี้อีชัว อีพอไปว่างบ่แถวๆเนี้ย
ไปลุ้นเบิ่งน้ำเดียวทุกคน ไปลุ้นเบิ่งน้ำเดียวว่ามันละได้บ่ จื้อบ่นนอยู่เซอร์
จื้อ
เชื่อหลังที่หนึ่งนะว่าอยู่เซอร์ มันก่ายแล้วบ่ พี่ก่ายแล้วน้องก่ายแล้ว ห้องก่ายกันแล้วทุกคน มีถือ
เห็นจะมากระบอกกล็อก
ไม่ถือเลยทุกคน
เอามา
ไม่มีเลยมีแต่กระแลบ มีแต่กระแลบกับมะกระบก
จะมากระบอก
เอาเป็นมาหันไปเตยอ้อ
ดีเด้
เบื้องหลังที่สองทุกคน มีถือนะ เห็นแต่มากระบก นะ ยื้อ ให้ทุกคนด่างนี้กับบีทึตอนอันเฮามาเธอที่หนึ่งนะได้หนูสองตู่มาเสือกกระแลบนะได้หนูท้องขาวสองตู่มาบัดนี้เสือคือละบิได้ดอกเนาะคือละบิถือดอกเพราะว่าเฮากะยามา3-4หลางแล้วยังไม่ได้จักตัวเลย ไปทุกคนกลับรถสรุปก็คือบิได้จักตัวเลยบิได้เหอะเลยนะอันกระแลบกระเฮอีหลางหนึ่งเห็นเก้าหลางหนึ่งมี10หลางเนาะเฮหลางหนึ่งตอนนี้เรากำลังมือทุกคนเดี๋ยวว่าจะถ่ายเอ็กกี้แบบว่าอัน EP 4นะไม่ได้ถ่ายจำเพราะว่ามันอันตอนนี้มันก็เริ่มสารแล้วเนาะเพราะว่าเรามือทันอันแบบเบี้ยมันค้ำนครบ้านเวงนะเพราะว่าเราซักเครื่องนี่จะมือซักเครื่องพร้อมอันนี้ก็คือทางมือเขามือทางใหม่ไม่ได้มือทางเก่าทุกคน
ก็ลงเตียงยากแล้วก็
พอเยอะอันว่าจะออกมาแต่บอลเฮานอนพักไอ้ทุกคนออกมาแล้วก็แวะดินบ่อนดานทำผ้าหั่นแต่ไม่ได้แวะเนาะเพราะว่าเขาต้องเขามือพี่มันคำนะยันอันซักเครื่องยันเครื่องแห้งยันเครื่องมีแห้งมื้ออื่นก็ไปโรงเรียนละยังมีเครื่องนุ่งไปโรงเรียนทุกคนนี่ก็คือทางมือทางนี้ค่อยกับบีเคยมาก็คือทุกคนแบบอันนี้มาลัดออนเซอร์บ้านนาบะคาเลย
คือไปพระคู่ไม่ส่ง พระอุ่นก็พาไปนะแต่แล้วก็ได้อยู่น้ำตาพาไป
โอ้ทุกคนดูน้ำนะเป็นตะเย็นเนาะมีข้าวอีกว้าวเหมือนรถข้ามโวยทุกคนคือข้ามน้ำเลยนะมีเท่าอีกทุกคนในเขียวๆนะเท่า
ในนี้แล้วถ้าโหยนะไม่ได้
ว้า
คือเข้าอันพักหน้า
มีได้ปากกลางมัน
เนาะ
ผู้ว่างนั่นกันทุกคนเห็นไหม
เฟส
เซ็ตรถดับ
ลง
รถไหลขึ้น
ลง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 
ลงเล่นน้ำลงเล่นน้ำไปทุกคนลงเล่นน้ำโอ้ยน้ำนะโคตรเย็น
ลงกระเย็นเลยนะ
นนท์มีจะได้น้ำมานนท์ได้น้ำได้น้ำน่าหาตัวระบบนั้นเลย
มอง
พี่เลือดขาวๆนะอยู่น้ำมา
เจอพร้อม
ป้าทุกคนน้ำนะโคตรเย็น
ออกปากกาล่างเลย
พี่เลือดขาวๆอยู่น้ำมานะพี่เลือดนะโคตรเย็นเลยซื้อนอนพร้อม
ก็มาบ่เลย
ทางพุทธนะทุกคนมาทางพุทธนะคือแบบผู้คือแบบเป็นผู้นี่นะทางหลังค่อยพุทธนะทำนี่
เสื้อเลยนะ
คือเซ่นี่มีแบบอัน
ได้ไปเออ
ดินทรายคือเซ่นี่นี่ทุกคนดินทรายคือดินทรายแบบยูเซ่นะ ແລ້ວຟັງສຽງນ້ຳດູຫຳ ຊາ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 ຢູ່. ໄอ้พ่อน้อยจะไปแย่ปลากั้ง
ได้บ่
ທຸກຄົນ ທາງເໜືອເພິ່ນກະເດັກນ້ອຍເຂົາຫຼິ້ນນ້ຳຢູ່ນະ ຫັ້ນ ບາງຄົນທຸກຄົນ ບ່ອນນັ້ນນະ ຄືແບບເປັນພູ ແບບເຂົາລົງມາແຕ່ພູໄວ້ເດ້. ໂອ້ ນະ ໄມ້ນະ ໃຫຍ່ເລີຍນະ.
ແບບເຢັນແຮງ.
ນ້ຳນະທຸກຄົນ ໃສ
ອີພໍ່ເຕັມເດ້
ເຫັນຮອດໂງ່ນຫີນ
ເຕັມເດ້.
ໂອ້ ໃນເລິກເຕີບບໍ່ນີ້ທຸກຄົນ ພຽງຫົວເຂົ່າເລີຍປ້າ.
ກອງປາ
ທຸກຄົນ ມີເຖົ້າອີກ.
ເສຍດາຍນີ້ນະ.
ເຖົ້າ ເຖົ້າອອກຢູ່ໂງ່ນຫີນ. ຕອນນີ້ພໍ່ກໍເຕັມແນ່ ແຍ່ປາກັ້ງ ແບບລຸ້ນເບິ່ງນຳດຽວທຸກຄົນ ມັນລະໄດ້ບໍ່?
ລົດເຂົ້າມາບໍ່ນະ?
ມັນເປັນ ໄໝ ພີ່ເລີ ພີ່ເລີ.
ນີ້
ນ້ຳມັນ ນ້ຳມັນບໍ່?
ໄດ້ເຫລອ? ນ້ຳມັນ
ເຫລອ? ທຸກຄົນ ເຮົາຖ່າຍຄອບຄົວ ກະໂຫຼພີ່ເດີ ຫ້ອຍຕາທາງພີ້
ນີ້ ນີ້ ນີ້
ເຄິງນ້ຳພຸກຈຸງໃຈ ເທົ່າ ເມື່ອລະໄໝ? ລູກຄົນ
ໂອ້ ຕອນນີ້ມີແຕ່ເລິກເລີຍ ເອີຍ ສີຟ້າໆນີ້ນະ ລົງມາ
ພລາດໄດ້ ພລາດໄດ້ ເຄິງເປະໄດ້ຫັ້ນນະ.
ມັນຈະເປັນຕະພລາດອີກນະ.
ທຸກຄົນ ທຳອິດກະວ່າເອົາຂີ່ລົດກາຍມາລະເຫັນໂຮງນີ້ວ່າຈອດດິນ ແຕ່ຊື່ແບບເຫັນນ້ຳມັນອັນນັ້ນນີ້
ປານ້ອຍ
ປານ້ອຍ ລະຈອດອັນແບບດິນນ້ຳ ແຕ່ຊື່ນ້ຳມັນເຢັນນີ້ນະ. ລະພັດອີ່ພໍ່ເອົາອັນ ເອົາເບັດເອົາມາແຍ່ແບບ ແຍ່ປາກັ້ງຫັ້ນນະ ແລ້ວກະເລີຍໄດ້ກິນເຂົ້ານີ້ເລີຍ. ເພິ່ນແບບຕິດເຈີເຮົານີ້ປາຫຼາຍ ກໍເລີຍວ່າຊິແຍ່ປາກັ້ງເລີຍ ແກມັນເຖິງເນາະ. ແລ້ວກະຕອນນີ້ກະຢາກກິນເຂົ້າແລ້ວ ກໍເລີຍຊິກິນເຂົ້າຢູ່ນີ້. ວ່າຢ່າມື ມັນນີ້ກໍຄືບ້ານເຕີບບໍ່ ເຫັນເດັກນ້ອຍແຖວອັນ ເດັກນ້ອຍບ້ານນີ້ທຸກຄົນ ມັນຕົ້ນເຜິ້ງນະ ປາຂ່າຍແຫຼະ ເຂົາມາຫຼິ້ນນ້ຳຢູ່ນີ້ ເຂົາມາຫາປາຫຼິ້ນນ້ຳຢູ່ນີ້. ແຍ່ປາກັ້ງແລ້ວກະກິນເຂົ້າເລີຍ ເພາະວ່າຕອນນີ້ກໍ 12 ໂມງແລ້ວທຸກຄົນ ຢາກກິນເຂົ້າແລ້ວ. ລືມຖືເກີບມາທຸກຄົນ ຍ່າງຕີນເປົ່າລົງມາເລີຍ ມີຖືເກີບລົງມາເລີຍ. ນ້ຳກະເຢັນໆທຸກຄົນ. ໂອ້ ນ້ອງຊາຍຂ້ອຍແກ່ເຄິງ ແກ່ເຊີທີ່ນຳລະ. ປາຫຼາຍທຸກຄົນເຂົາວ່າ ໄປເບິ່ງມັນໄດ້ບໍ່ປາກັ້ງ. ອີກກໍວ່າຢ່າເມີ ເມີກໍເຫັນອັນນີ້ແລ້ວກໍຈອດດິນນີ້ເລີຍ ເຫັນຫ້ວຍນີ້ແລ້ວກໍ นี่ทุกคน ບ່ອນເຮົາຊິກິນເຂົ້າກະ ຄັກ ເລີຍ
คือด่านเยอะ
ຄືດ່ານບໍ່
ก็ ด่าน
ມີແຕ່ໂງ່ນຫີນທັງໝົດທຸກຄົນ ໂອ້ ມີເຢັນບໍ່ນອນ ເປັນຈັ່ງໃດ ເຢັນບໍ່
เย็น
ໄປທາງເລີຍນະ ອົດໃຈໄຫວ ດິນນ້ຳເສບາສະໜົນ ນີ້ທຸກຄົນ ໂຄດຄັກເລີຍ ຟັງສຽງນ້ຳນະ ຮຶບ
มื่นตาสนามบูน้ำใสน้ำสีเขียวอีก
ນີ້ ທຸກຄົນ ອັນ ກິນເຮົາ ກະ ປີ້ງ ປາ
มันระวังมันระวัง
ປາເຮົາໄດ້ເຊົ້ານີ້ ປີ້ງປາກົດ ປາກົດແຊບໆ ກັບຈ້ຳແຈ່ວ
วันนี้
มานี่ปอน
ໄປເລີຍ ເປ້ງແຊບບໍ່
วันนี้
แซ่บเลยอะ
โตเป็นผู้บ่าว
เขา แล้ว
แซ่บทุกคน
ปืนเปิด
อ้าวปอนนี่
มือเป๊ะ
ทุกคน
เจ้า
ยังไปเลย
จ้องคือขอ เข้าจน
เข้าอยู่เข้าอยู่ก็
ปิ้งปลาเสริม
สบายใจได้
ก็จะมันกีบตัวเรา
อ้าวผม
เขา
มาแล้วกว้าง
เนาะ
เพลงบ่เหมือนกัน
บ่เลย
อ๋อ
ปอนกับปอน ทั้งทอดทั้งดื่มน้ำ
มันแซ่บค่ะ แล้ว แซ่บเหมือน ปลาอึ้งปิ้งคือแซ่บ
แจ่วหัวยูเฟอร์
ปิ้งแล้วมันก็ได้ ปลานี่แซ่บมันมาก
ปิ้งปลา
เลือดตาอะไร
ปิ้งปลากด
แกงดันอลิว
คือบ้านอยู่นะ
ดันเหรอ
คือบ้านบ่ดัน
ดันอลิว
อะไร นี่นะ
แกงดันอลิว
โอ้ยอะไรนะบ้าง
ตั้งแต่มันโจ๊กโทษอลิว
ต้องอะไร มันสบาย
อันนี้ทุกคน คอยได้ยินแบบเขายังกำลังจะเอาทิพข้าวไปไว้โยนไถทุกคน แล้วก็ได้ยินเสียงปลาอัน ตรงเขาเห็นนะมันเยอะกว่านี้อีกเลย พอก็เลยว่าเห็นเบ็ดอยู่นี่ทุกคน มาเอาเขาได้ปลากั้งทุกคนนี่ ปลากั้งน้อย ยังมีอยู่อ่ะเขาเห็นตัวนึงเยอะกว่านี้ทุกคน ปลานะ ห้าม นี่ ปาก อุ้ยทุกคน นี่อันนี้คือปลากั้งทุกคน มันก็คือปลาคอแต่มันบีคือไปเลย บนโหมันคือว่าบีคือนะ ถ้าเขาเอาอันนั้นมาซื้อเนาะ ถ้าเขาเอาคองมาซื้อ ทุกคนสิแย่เบิ่งอีกนี่เขาเห็นอัน แบบมันเห็นเขากำลังย่างมาผ่านเห็นอันมันดอกเข้าบันโกนทุกคนตัวเยอะกว่านี้ ซ้ำละแขนน้องเขานะ ทุกคนให้ปลากั้งทุกคน
คือท้อง
จะแย่กันนี่บ่พอ จะแย่กันนี่บ่นะ
ง่ายกว่านี้ก็มี
ตัวเยอะอันนี้
แง่เถิงเลย
อันเขาเห็นนะกะกว่านี้อีกคือว่าซ้ำนี้บ่ มันดอกเข้าบนโกนหั่น ทุกคน ปลาคอกั้ง
เนี่ย
ตัวที่สองเหยื่อเติบเหยื่อก็ตัวที่หนึ่งนี่
ไปเอาของนี่ไป
ให้ใครได้ไหม
ตัวที่สองปลาคอกั้ง
ก็มีพลอยู่นี่นะ เครียดเครียดเครียด
คือเบียวคู่นะมา
อ่ะ นี่แหละมันจะมีดอง
อันตัวที่หนึ่งนะปลดเอาง่ายทำมือแต่ปลดเอาออกไม่ได้
เดียวเลย
นะเดียว
เขาก็เลยเอาไปซื้อคู่ทั้งไม้เลย
หางมันแดงๆแล้วก็กระตูมันจะดำ
สั้นๆเนี่ยตัวนั้นได้สะ น่ะอยู่กูท่านเห็นไหม อ๋อ
ไปหา
เออ ปลาคอธรรมดาวะนะ ได้แล้วทุกคนตัวที่สาม เนี่ยปลาคอธรรมดา จะเอาแล้วอันนี้คู่นะปลดเอาละ
กลืนกินนมตายแล้วกลืน
ปลาอยู่ตามธรรมชาติเลยทุกคนมันอยู่แบบนี้ อยู่ในมือเลย
ตาย
ได้สามตัวทุกคน ปลาคอปลาก้างมันตามธรรมชาติทุกคนมันอยู่ตามนี่นี่ ตามมันเตอร์งีโน้นหินแบบนี้ดิ มาหากัน รถไถ
เออบ่มอง
ทุกคน คลิปนี้ก็จักละหอดเสื้อทุกคนเพราะว่าแบตเฮาเตินอีหยัง9%แต่ยัง8%แบตกะ มาเบิ่งอีพอเพิ่นกากโมงโอ้ยปลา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 ทุกคน ปลาซ้ำนี้ละเขาเห็นกินนี่นะซ้ำนิ้วสีเนี่ย ห้ามบอกผู้ไม้เนี่ย
ล้มนะ ฟังสักพักล้มนะ
ทุกคนเขาปุซื้อ
ย้อนเอา
เมื่อยเมื่อย แบบมันมาเท่านี้กับข้าวกินทุกคนแบบเฮาได้เฮ็ดอันที่เฮาไม่เคยเฮ็ดเนาะก็คืออันแย่ปลากังค่อยก็บ่เคยอันนั้นซื่อ อันนี้เป็นเทื่อแรกแล้วก็เทื่อทำอีเลยเนี่ยมาแย่ปลากังอยู่แบบตามโค้งแบบนี้นะ ทุกคนตอนนี้เฮาก็กำลังสิมือทุกคนไปซื้อหม้องก็บ่ได้ทำแล้วก็มาเซอร์เบสอยู่อันเฮามาอันนั้น
อันเพิ่นน่ะเส้น
เขาพูดเส้น เฮามาอัน พี่ว่า แย่ปลากั้งเออแย่ปลากั้งได้อยู่ปลากั้งสองตัวแล้วก็ปลาคอตัวหนึง ปลาคอกั้งสองตัวเนาะ แล้วก็มาป่าเท่านี้ก็ คือซื้อว่าคักเติบเนาะคักอยู่แล้วก็ได้เฮ็ดในสิ่งที่เฮาบ่เคยได้เฮ็ดก็คืออันมาแย่ปลากั้งแล้วก็หายางเลาะตามห้วยตามเพิ่มนี่ทุกคน กับหมูเนาะหมูแล้วก็มื้อแน่ยุ่งแน่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ทุกคนขอบใจทุกคนที่เข้ามาหาชมคลิปแต่คลิป1ฮอดคลิป2คลิป3เนาะ ไว้พอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย